สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับผม วันนี้ก็จะพาทุกท่านไปดู พระนอกตำรากันอีก ครับผม เป็นพระปิดตานะครับพระปิดตา ผมคาดว่าเป็นพระปิดตาหลวง ยุคแรกของหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับ ตามประวัติบอกว่า พระปิดตายุคแรกของท่านเนี่ย เป็นพิมพ์ปั้นลอยองค์นะครับซึ่งในประวัติต่างๆก็ไม่ได้ เอาตัวอย่างมาให้ดูว่าพิมพ์ปั้นลอยองค์ของหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับมีแต่เรื่องเล่าแล้วก็มีแต่ข้อมูลในหนังสือที่เป็นตัวหนังสือที่ ทำกันออกมา ให้เราทุกท่านได้ศึกษา เรียนรู้กันนะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่มีตัวอย่างว่าพิมพ์ปั้นลอยองค์ของหลวงปู่นาคยุคแรกเนี่ยเป็นยังไงนะ ครับผม เช่นเดียวกันครับก็ในเมื่อมันไม่มี ตัวอย่างที่แน่นอนผมก็คาดว่าพระพิมพ์ปิดตาอยู่ในมือผมเนี่ยเป็นพระยุคแรกของหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับ เนื่องจากเนื้อโลหะเป็นเนื้อโลหะแบบเนื้อโลหะเมฆพัดนะครับแล้วก็ความเก่าถึงยุคถึงสมัยนะครับถึงยุคถึงสมัยเลยนะครับ พระองค์นี้เป็นผลงานการเดินตลาดพระเมื่อวันจันทร์ที่16ธันวาที่ผ่านมานะครับ ครับประวัติคร่าวๆหลวงปู่นาคนี่ก็คือท่านเกิดเมื่อปี 2358 นะครับ ปี 2358 นะครับแล้วก็มามรณภาพปี 2450 53 ประมาณนั้นเนาะ53 หรือ 55 เนี่ยประมาณนั้นเนาะ ครับผม ลักษณะพระทั่วๆไปเป็นพระปิดตา เนื้อเมฆพัดนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกับพระปิดตา หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ที่เขาเล่นหากัน ในปัจจุบันนะครับเพียงแต่ว่า มันจะแตกต่างกันหน่อยก็คือพระอยู่องค์อยู่ในมือผมเนี่ยก็คือจะมีลักษณะล่ำๆหน่อยนะครับ ด้านหลังตรงไหล่ตรงเนี้ยล่ำเป็นสันเลยนะครับ แล้วก็องค์จะเคืองๆนิดนึงนะครับ ลักษณะการวางมือก็จะแตกต่างกันครับหลวงที่เขาเล่นกันทุกวันนี้มือเขาจะแบนๆเต็มๆหน้าหน่อยเนาะแล้วก็จะกรีดนิ้วกรีดนิ้วเนาะ อันนี้เป็นลักษณะที่เขาเล่นกัน อยู่ในวงการทุกวันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ องค์อยู่ในมือผมเนี่ยจะไม่มีรอยจานนะ ซึ่งที่เขาเล่นกันก็จะมีรอยจานไม่จานหุ่นเทียนก็จาน ลงเหล็กจานหลังจากการหล่อเสร็จนะครับ ครับผม ก็อย่างที่บอก การอ่านเนื้อวัสดุของผมนี่ก็คือ เป็นการอ่านแบบเนื้อแบบคร่าวๆนะครับ อ่านเนื้อแบบคร่าวๆ อายุก็จะไม่เป๊ะๆเท่าไหร่เนาะ ครับผม ก็จะคาดการณ์ได้ว่าพระองค์อยู่ในมือผมเนี่ย สร้างมาประมาณปี 2420 ซึ่งในตามประวัติของ ในทั้งในเว็บไซต์ทั้งในหนังสือเขาบอกว่า พระปิดตาหลวงปู่นาคสร้างมาประมาณ 2435 นะครับ ซึ่งก็ยังไม่มีหลักฐานระบุชัดเจนเหมือนกันว่าสร้างตอนไหนกันแน่ แต่ว่าเป็นการคาดการณ์แบบคร่าวๆเหมือนกันเลยนะในประวัติที่เขาทำเป็นประวัติให้ ทุกๆท่าน อ่านกันและเรียนรู้กันเนี่ยก็คือเป็นการประมาณการแบบคร่าวๆเช่นเดียวกันนะครับ ก็เหมือนกับผมที่ก็ประมาณอ่านอายุเนื้อวัสดุแบบคร่าวๆเหมือนกันก็คือปี 2420 นะครับผม ครับผม ก็ อย่างที่บอกพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้สร้างปี 2000 ประมาณปี 2435 นะครับในขณะที่ผมอ่านอายุวัสดุได้ปี 2420 เนาะซึ่งเก่าถึงยุคพอสมควรนะครับ ลักษณะที่ ย้ำนะครับลักษณะที่สมควร จดจำหรือ ลักษณะที่แตกต่างของ พระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้องค์ในมือผมเนี่ยซึ่งผมคิดว่าเป็นพระปิดตาหลวงปู่นาคยุคต้นนะครับ สาเหตุที่บอกว่าเป็นพระปิดตาหลวงปู่นาคยุคต้นก็คือในประวัติในตำราเขาไม่ได้เอาตัวอย่างออกมาดูให้เราท่านดูว่าตกลงหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้พระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ยุคต้นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงกันแน่นะครับ ผมก็เลยคาดว่าพระองค์นี้น่าจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่นาคยุคต้นนะครับ ลักษณะทั่วๆไปของพระปิดตาหลวงปู่นาค ยุคต้นที่ผมคิดว่าเป็นหลวงปู่นาคยุคต้นนะก็คือ เป็นพระปิดตาคล้ายๆพระปิดตาหลวงปู่นาคที่เขาเล่นหากันอยู่ในวงการทุกวันนี้เพียงแต่ว่า ลักษณะของ องค์อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นเบ้าประกบนะครับเป็นเบ้าประกบ เป็นเบ้าประกบเนาะ จะเห็นเป็นคีบอยู่ตรงนี้ รอยประกบเบ้านะรอยประกบเบ้าด้านหน้าด้านหลังนะฮะ ครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือ พระปิดตาหลวงปู่นาค วัดห้วยจระเข้ยุคต้นที่ผมกล่าวถึงเนี่ยด้านหลังเขาจะล่ำใหญ่ล่ำใหญ่ไหล ด้านหลังนี้ ใหญ่เป็นสันเลยนะเป็นสันเลยนะซึ่ง ในที่เขาในตำราแล้วก็ที่เขาเล่นหากันเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นลักษณะแบบนี้นะฮะเขาจะไม่เป็นสันแบบนี้นะ เขาจะตรงนี้เขาจะเรียบๆไปเลยแล้วก็ หัวที่เขาเล่นกันนะหัวเขาจะโหนกๆนะฮะ คอนี่คอด้านหลังนี้จะลึกเว้าเข้าไปนะเว้าเข้าไปเนาะ ส่วนองค์ในมือผมนี้เขาจะไม่เว้าเข้าไปเท่าไหร่เขาเว้าเข้าไปนิดเดียวนะ ครับผม พระพิมพ์นี้ผมได้มา2องค์นะครับได้มา2องค์เนาะ ก็ตีเป็นพระนอกตำราเหมือนกันเพียงแต่ว่า แท้แล้วก็ดูง่ายทันยุคทันสมัยนะครับ พระทั้งสององค์แตกต่างกันก็คือ พระองค์ ที่ผมได้มาใหม่เนี่ย เป็นผลงานวันที่16ธันวาเนี่ย เขาจะสีแตกต่างกันนะ องค์นี้เขาจะออกดำหน่อยนะดำหน่อย แล้วก็องค์นี้เขาจะออกขาวๆใสๆหน่อยนะ แต่ก็ไม่เกี่ยวกันครับมันเกี่ยวกับส่วนผสมนะครับส่วนผสมขององค์ที่อยู่ในมือผมเนี่ยคือเขาแก่กรรมฐานนะ ประวัติการสร้างบอกว่าหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้เนี่ยเขาจะซัดนะซัดกรรมฐานเข้าไป ในโลหะหลอมละลายนะ จึงเกิดมาเกิดเป็น เนื้อเมฆพัดขึ้นมานะ องค์ในมือผมเนี่ยก็คือได้มาก่อนหน้านั้นแล้วก็ทำคลิปไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว ก็ น่าจะอ่อนกำมะถันนะฮะน่าจะอ่อนกำมะถันเนาะสีก็เลยแตกต่างกันซึ่งไม่เกี่ยวกับการคาด คำนวณอายุแบบคร่าวๆของผมนะครับผม วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับเอาพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ซึ่งผมคาดว่าเป็นพระปิดตาหลวงปู่นาคยุคต้นนะครับยุคต้นเนาะ ซึ่ง จากการคำนวณอายุโลหะแล้วถึงยุคถึงสมัยนะครับประมาณปี 2420 นะถึงยุคเลยแหละครับผมเพียงแต่ว่าในวงการที่เขาเล่นหากันเขาจะเล่นแบบ หลังที่เป็นหลังจานถ้าเป็นส่วนใหญ่นะหลังจาน การจานของที่เขาเล่นหากันเนี่ยการจานก็จะมีการจานลักษณะแบบการจานหุ่นเทียนแล้วก็การลงเหล็กจานหลังจาก การหล่อนะฮะ มีหลายๆองค์ที่ ทั้งจานหุ่นเทียนแล้วก็มาลงเหล็กจานด้วยนะก็มีนะครับก็มีสำหรับหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะ ครับผมวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เอา พระปิดตานอกตำรามาให้ทุกท่านดูกันนั่นก็คือพระปิดตาที่ผมคาดว่าเป็นพระปิดตายุคแรกของหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้มาให้ทุกท่านดูกันครับผมวันนี้ก็ มีแค่นี้ครับผม ก็เช่นเคยครับการทำคลิปของผมไม่มีการตัดต่อนะครับเนื้อหาใน ในคลิปอาจจะมีการพูดผิดบ้างไม่มากก็น้อยครับ ก็ต้องขอโทษทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยครับผม วันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ